เกิดชาตินี้พี่ต้องเทพ ฉบับเว็บโนเวล ตอนที่ 168 สู่ภารกิจแรกในเช้าวันรุ่งขึ้น ลูเดียสเดินทางมุ่งหน้าไปยังกระท่อมหลังนั้นของออสเตดอีกครั้ง และวันนี้ลูเดียสมาเพียงลำพังอย่างแท้จริง เขาได้มอบหมายหน้าที่สำคัญยิ่งให้แก่เอลิส นั่นก็คือการพิทักษ์บ้าน วันนี้เธอคือสุนัขเฝ้ายามชั้นยอด ลูเดียสกำชับกับเอลิสไว้ว่า หากมีบุคคลน่าสงสัยโผล่มาให้ร่วมมือกันกับไอชา จัดการขับไล่ไปให้สิ้น ด้วยการป้องกันระดับนี้ เคหสถานของลูเดียสจึงนับว่าปลอดภัยหายห่วง อย่างน้อยก็จนกว่าจะอัญเชิญสิ่งที่เรียกว่าอสูรพิทักษ์นั้นมาได้สำเร็จ ลูเดียสคงต้องรบกวนให้เธอช่วยดูแลไปก่อน จริงอยู่ที่เมื่อวานลูเดียสพาเอลิสมาด้วย แต่วันนี้จะพาซิลฟี่หรือล็อกซี่มาด้วยก็คงไม่ผิดกระไร แต่ด้วยผลของคำสาปของพวกออสเตดพวกเธอคงจะแสดงท่าทีเป็นปริปักษ์ต่อเขาอย่างรุนแรงเป็นแน่ คิดดูแล้วการมาคนเดียวจึงเป็นทางเลือกที่ถูกที่สุด เมื่อลูเดียสมาถึงบริเวณหน้ากระท่อมร่างของซาโนบาก็นอนแน่นิ่งอยู่ที่นั่น เขานอนคว่ำหน้าฟุบลงไปกับกองเศษโลหะขนาดมหึมาที่สูงเกือบ3 เมตร ไม่จริงนะลูเดียสถึงกับตื่นตระหนกจนหัวใจแทบหยุดเต้น รีบวิ่งปราดเข้าไปหาจับไหล่ของซาโนบาทั้งสองข้างแล้วเขย่าอย่างแรง เฮ้ย นี่มันเรื่องจริงเหรอซาโนบา เฮ้ย ลูเดียสพยายามตั้งสติ วางนิ้วลงบนลำคอ ชีพจรยังเต้นอยู่ ม่านตาตอบสนองต่อแสง ลมหายใจยังมี อุณหภูมิร่างกายยังอุ่น ไม่ว่าจะดูอย่างไร เขาก็ยังมีชีวิตอยู่ ลูเดียสมันพวกตื่นตูมไม่เข้าเรื่อง ตอนนี้เขายังไม่ตาย แค่หลับไปเท่านั้น เฮ้ย ตกใจหมดเลย เกือบจะได้ตะโกนคำว่าจีซัสออกมาแล้วเชียว ว่าแต่เจ้าบ้านี่ทำไมถึงมานอนหลับปุ๋ยอยู่ตรงนี้ได้ ในฐานะเชื้อพระวงศ์เขาควรจะไปนอนบนเตียงนุ่มๆไม่ใช่เหรอ อายุปูนนี้แล้วแท้ๆ ขณะที่กำลังถอนหายใจด้วยความโล่งอก ออสเตดก็ก้าวออกมาจากในกระท่อม ลูเดียส มาแล้วงั้นหรือ เขากล่าว ลูเดียสก็บอกว่า เอ๊ะ ครับ มารายงานตัวแล้วครับ ออสเตตวัดสายตาอันน่าเกรงขามมองมาที่ลูเดียส สลับกับร่างของซาโนบา เมื่อคืนนี้ซาโนบาซีโรนอยู่ๆก็โผล่มาพร้อมกับสิ่งนั้น ออสเตดกล่าว ลูเดียสจึงถามว่าสิ่งนั้นงั้นเหรอ ออสเตดก็บอกว่าเกราะที่เจ้าเคยใช้ไง พอลูเดียสเพ่งมองดูดีๆ เศษโลหะที่ซาโนบานอนทับอยู่นี่มันเป็นเกราะเวทมนต์ของลูเดียสไม่ผิดแน่ มันถูกแยกชิ้นส่วนกองเอาไว้ ลูเดียสเลยจำไม่ได้ในแว็บแรก จริงสิ ตอนที่ลูเดียสกลับมารายงานผลกับซาโนบา ลูเดียสบอกไปว่าเกราะมันพังยับเยินเลยทิ้งไว้ที่นั่น ซาโนบาก็บอกว่าจะหาทางไปเก็บกู้กลับมาในเร็ววันนี้ แล้วพอมาเจอกันก็เลยสู้กับคุณออสเตนงั้นเหรอครับ ลูเดียสกล่าวถาม ออสเตดก็ตอบว่า ซาโนบาก็คงคาดไม่ถึงเหมือนกันว่าออสเตดจะมาอยู่ที่นี่ ลูเดียสน่าจะบอกเขาเอาไว้ก่อน แต่เรื่องมันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้นี่เอง แต่เมื่อดูจากสภาพแล้วซาโนบาก็ไม่ได้มีบาดแผลภายนอกอะไร ออสเตดคงจะออมมือให้ จนถึงวินาทีสุดท้าย เขาก็ยังพร่ำบอกว่าเกราะนี้ข้ายอมตายก็ไม่ให้ ต้องเอาไปส่งมอบให้กับท่านอาจารย์ให้ได้ เขาตะเกียกตะกายคลานมาจนถึงตรงนี้ เจ้าเป็นที่รักของเขามากสินะ ออสเตดบอกกับลูเดียสเช่นนั้น ลูเดียสถึงกับพึมพำชื่อซาโนบาออกมา แล้วหันไปมองเขาที่กำลังสลบเหมือดอยู่ ลูเดียสถึงกับน้ำตาซึม รีบพุ่งเข้าไปหาเขาแล้วไล่เวทรักษาทันที แม้จะรู้ดีว่ามันคงไร้ประโยชน์เพราะเขาไม่มีบาดแผลภายนอก แต่อย่างน้อยลูเดียสก็อยากให้เขานอนหลับอย่างสบายที่สุด ว่าแต่ปล่อยให้คนสลบมานอนตากน้ำค้างอยู่กลางแจ้งแบบนี้เนี่ยนะ คุณออสเตดเนี่ยก็ไร้ความปราณีชะมัด คือว่าเขาจะตื่นขึ้นมาแน่ๆใช่ไหมครับ ลูเดียสกล่าวถาม ออสเตดก็บอกว่าข้าใช้เวทมนต์สะกดจิตของเผ่ามิกะทำให้เขาหลับไปเท่านั้น อีกไม่กี่ชั่วโมงก็น่าจะตื่นขึ้น ลูเดียสจึงสงสัยว่าเวทสะกดจิตงั้นเหรอ มันเป็นเวทแบบไหนกันนะ จะสามารถควบคุมคนให้ทำอะไรตามใจชอบได้หรือเปล่า ตัวอย่างเช่น ถ้าลูเดียสใช้มันกับซิลฟี่แล้วสั่งว่าจงเลิกกระโปรงขึ้นเดี๋ยวนี้ เธอจะทำตามหรือเปล่านะ เฮ้ เดี๋ยวก่อน เรื่องแบบนั้นไม่ต้องใช้เวทสะกดจิต ซิลฟี่เขาก็ยอมทำให้ลูเดียสอยู่แล้วนี่นะ แต่ก่อนอื่นลูเดียสต้องหาทางให้ซิลฟี่ใส่กระโปรงก่อน ลูเดียสว่า mini skirt น่าจะดีนะ ซิลฟี่ต้องเหมาะกับ mini skirt สั้นๆ แบบที่พวกภูตในนิทานใส่แน่นอน แต่ในประเทศนี้มันไม่มี mini skirt ขายเนี่ยสิเฮานะถ้ามันเป็นเวทที่ควบคุมคนได้ตามใจชอบขนาดนั้น ออสเตดก็คงใช้มันบ่อยกว่านี้แล้ว ดูท่าว่าอย่างมากก็คงทำได้แค่ทำให้หลับไปเท่านั้นแหละ เข้ามาข้างใน เราจะมาคุยเรื่องเมื่อวานกันต่อ ออสเตดพูดเพียงเท่านั้นแล้วก็หันหลังเดินกลับเข้าไปในกระท่อม ลูเดียสถอดเสื้อคลุมของตัวเองออก คลุมร่างของซาโนบาเอาไว้ ก่อนจะใช้เวทดินสร้างหลังคาเล็กๆ กันน้ำค้างให้เขา แล้วจึงเดินตามออสเตดเข้าไป ขากลับลูเดียสคิดว่าค่อยแบกเขากลับไปส่งที่ห้องของจินเจอร์ก็แล้วกัน เอาละ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า เมื่อสิ้นเสียงของออลสเตทเช่นนั้น ลูเดียสก็นั่งลงที่โต๊ะฝั่งตรงข้าม เขาหยิบสมุดบันทึกเล่มนั้นออกมาจากอกเสื้อ วางมันลงบนโต๊ะดังกึก เป็นบันทึกที่น่าสนใจเลยทีเดียว ข้าสนใจกลไกของวงเวทเคลื่อนย้ายข้ามกาลเวลาอยู่ไม่น้อย แต่ในเมื่อมันไม่สามารถสร้างขึ้นมาใหม่ได้ ก็คงต้องพักเรื่องนั้นเอาไว้ก่อน มีบางเรื่องที่ข้าติดใจอยู่ แต่ก่อนที่จะพูดถึงเนื้อหาภายในบันทึก ข้าอยากให้เจ้าเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เคยพูดคุยกับเทพมนุษย์มา จนถึงบัดนี้ เล่ามาให้หมด อย่าให้ตกหล่นแม้แต่คำเดียว ออลสเตดพูดเช่นนั้น ลูเดียสก็ตอบไปว่า ด้วยความยินดีครับ ลูเดียสสูดลมหายใจเข้าลึกๆ พยายามขุดคุ้ยความทรงจำทั้งหมดที่มี เริ่มเล่าเรื่องราวการพบกันครั้งแรก ระหว่างเทพมนุษย์กับตนเอง และทุกสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น เท่าที่ลูเดียสจำได้ ลูเดียสได้พบกับเทพมนุษย์ทั้งหมด 10 ครั้ง ครั้งแรกคือทันที หลังจากถูก teleport ครั้งที่ 2 คือที่เมืองลิกาลิส ครั้งที่ 3 คือเมืองท่าเวนพอน ครั้งที่ 4 คือที่เมืองท่าอีสพอร์ต ครั้งที่ 5 คือทันที หลังจากเกือบจะถูกออลสเตดฆ่า ครั้งที่ 6 คือก่อนเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยเวทมนต์ ครั้งที่ 7 คือก่อนเดินทางไปยังทวีปเบกาลิส ครั้งที่ 8 คือก่อนที่ตัวลูเดียสจากอนาคตจะมาถึง ครั้งที่ 9 คือหลังจากที่ตัวลูเดียสจากอนาคตมาถึง และครั้งที่ 10 คือระหว่างการเตรียมตัวต่อสู้กับออลสเตด10 ครั้งถ้วน ลูเดียสเริ่มบรรยายรายละเอียดในแต่ละครั้งอย่างถี่ถ้วน สิ่งที่เทพมนุษย์พูด สิ่งที่เขาแนะนำ และผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นตามมา ในครั้งแรก มันบอกให้ลูเดียสเชื่อใจลุยเจิด และผลก็คือลูเดียสได้กลายเป็นนักผจญภัย ครั้งที่ 2 คือที่ลิกาลิส มันบอกให้ลูเดียสรับงานตามหาสัตว์เลี้ยง และผลก็คือลูเดียสได้รู้จักกับจาริวและเวสเคิลแต่สุดท้ายก็ถูกขับออกจากเมือง ครั้งที่ 3 คือที่เมืองท่าเวนพอร์ต มันบอกให้ลูเดียสถืออาหารแล้วเดินสำรวจในตรอกซอกซอย ผลก็คือลูเดียสได้พบกับมหาจักรพรรดินีแห่งโลกปีศาจคิชิริกา และได้รับดวงตาปีศาจมา ครั้งที่ 4 คือที่เมืองท่าอีสพอร์ต มันแสดงภาพนิมิตให้กับลูเดียสได้เห็น และบอกให้มุ่งหน้าไปยังอาณาจักรซีโลน ผลก็คือลูเดียสได้พบกับซาโนบา และได้ช่วยเหลือไอชากับลิเลีย ครั้งที่ 5 คือหลังจากเกือบถูกออลสเตดฆ่า มันไม่ได้ให้คำแนะนำอะไรเป็นพิเศษ ครั้งที่ 6 คือ ก่อนเข้ามหาวิทยาลัย มันบอกให้ลูเดียสไปเข้าเรียนที่นั่น และสืบเรื่องเหตุการณ์มหาอุทกภัย หรือเหตุการณ์วาร์ปในแคว้นฟิตอร์ ผลก็คือลูเดียสได้พบกับซิลฟี่อีกครั้ง และทั้งสองก็ได้แต่งงานกัน ครั้งที่ 7 คือก่อนไปทวีปเบกาลิส มันห้ามไม่ให้ลูเดียสไปที่นั่น ซึ่งลูเดียสก็ขัดขืนคำสั่ง ผลก็คือ เปาโลต้องตาย เซนิสกลายเป็นคนไร้ความรู้สึก และลูเดียสก็ได้แต่งงานกับล็อกซี่ เทพมนุษย์อ้างว่าถ้าลูเดียสไม่ไป เปาโลก็จะรอดชีวิต ครั้งที่ 8 คือก่อนที่ตัวลูเดียสจากอนาคตจะมาหา มันบอกให้ลูเดียสลงไปที่ห้องใต้ดิน ในจังหวะที่ลูเดียสกำลังจะไป ตัวของลูเดียสในอนาคตก็โผล่มาห้ามเอาไว้ และเล่าทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นให้ฟัง ซึ่งในห้องใต้ดินก็มีหนูอยู่จริงๆ ครั้งที่ 8 คือหลังจากที่ตัวลูเดียสออกจากอนาคตมา มันปรากฏตัวด้วยท่าทีหงุดหงิดอย่างเห็นได้ชัด และสั่งให้ลูเดียสไปฆ่าออสเตดลูเดียสแสร้งทำเป็นเชื่อฟัง และเริ่มเตรียมการสังหารออสเตดและครั้งที่ 10 คือ ระหว่างการเตรียมการสังหารออสเตดมันได้มาพล่ามเรื่องเกราะเวทมนต์และข้อมูลอื่นๆ แบบไม่หยุด ผลก็คือเกราะเวทมนต์ของลูเดียสเสร็จสมบูรณ์ เร็วกว่ากำหนด ออสเตดนั่งฟังเรื่องราวทั้งหมดด้วยความสงบนิ่ง เขาไม่พยักหน้ารับ ไม่เอ่ยปากถามข้อสงสัยใดๆ เขานั่งฟังอย่างเงียบงัน ส่วนลูเดียสที่เล่าจบแล้วก็บอกว่าทั้งหมดมีเท่านี้ครับ คุณพอจะมองเห็นอะไรบ้างหรือเปล่า เมื่อลูเดียสเล่าจบ ออสเตดก็พยักหน้าช้าๆบอกว่า ข้าเข้าใจแจ่มแจ้งแล้วว่ามันใช้ประโยชน์อะไรจากเจ้า ลูเดียสจึงถามว่าโอ้จริงเหรอ สมแล้วที่เป็นคุณออสเตดมันใช้เจ้าเพื่อเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์โอ้เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์เลยเหรอครับ ใช่แล้ว ประวัติศาสตร์ที่ถูกกำหนดไว้ด้วยโชคชะตาอันแข็งแกร่ง ซึ่งโดยปกติแล้วไม่ควรจะเปลี่ยนแปลงได้ นั่นเป็นเพราะโชคชะตาของผมแข็งแกร่งงั้นเหรอครับ ถูกต้องแล้วออสเตดบอกเช่นนั้น ดูเหมือนว่าพลังแห่งโชคชะตาของลูเดียสมันจะรุนแรงถึงขั้นบิดเบือนประวัติศาสตร์ได้เลยทีเดียว แต่คุณออสเตดเองถ้าตั้งใจจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้ใช่ไหมครับ พอลูเดียสถามเช่นนั้นออสเตดก็พยักหน้ารับ พลางใช้นิ้วเคาะลงบนสมุดบันทึกที่วางอยู่บนโต๊ะเบาๆ แต่ข้าไม่เข้าใจว่าเป้าหมายที่แท้จริงของเทพมนุษย์ที่มันเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์และอนาคตไปมากถึงเพียงนี้ มันคืออะไรกันแน่ นั่นก็เพื่อไม่ให้ตัวมันเองถูกฆ่าอย่างที่มันบอกไม่ใช่เหรอครับ อย่าได้เชื่อคำพูดของมันทั้งหมด เอ๊ะ ครับลูเดียสรีบตอบรับออสเตดเช่นนั้นทันที จริงด้วย มันอาจจะเป็นเรื่องโกหกก็ได้ แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่ข้ามั่นใจได้ อะไรเหรอครับ ณ ปลายทางของประวัติศาสตร์ที่ถูกเปลี่ยนแปลงไปนี้ ย่อมมีอนาคตที่สมประโยชน์ของมันอยู่ อย่างนี้นี่เอง ออสเตดเว้นจังหวะไปชั่วครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยด้วยน้ำเสียงหนักแน่นอีกครั้งว่า ด้วยเหตุนี้ เจ้าจะต้องเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ให้กลายเป็นอนาคตที่สมประโยชน์ของข้าแทน ออสเตดบอกเช่นนั้น ไม่ใช่การย้อนกลับไปแก้ไข แต่เป็นการสร้างประวัติศาสตร์หรืออนาคตใหม่ทับลงไป มันก็ถูกของเขา สิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น มันก็ยังไม่ใช่อนาคต อนาคตคือสิ่งที่ต้องลงมือสร้างมันขึ้นมา ว่าแต่มันไม่ดูอ้อมค้อมไปหน่อยละครับ ลูเดียสกล่าวถาม ออสเตดจึงบอกว่า แผนการของข้าวางยาวไปจนถึงอีก100 ปีข้างหน้า มองการไกลใช่ไหม ทุกสิ่งที่ทำมาจนถึงตอนนี้ และทุกสิ่งที่จะทำต่อไป ล้วนเป็นเพียงตัวหมากหนึ่งเพื่อการนั้น แม้ว่าการปรากฏตัวของเจ้ากับนานะโฮชิ จะทำให้แผนการของข้าคลาดเคลื่อนไปบ้างก็ตามออสเตดกล่าวเช่นนั้น 100 ปี แผนการที่เขาวางรากฐานมาเนิ่นนานขนาดนี้ คงจะเปลี่ยนแปลงกระทันหันไม่ได้ง่ายๆ ขอยืนยันหน่อยนะครับ คือเราไม่สามารถบุกไปหาเทพมนุษย์แล้วอัดมัน ให้เละกันสองคนตอนนี้เลยไม่ได้ใช่ไหมครับ ตราบใดที่ยังรวบรวมสมบัติลับไม่ครบ เราก็ไม่มีทางไปถึงตัวของเทพมนุษย์ได้ และตอนนี้ก็ยังรวบรวมไม่ครบสินะครับข้ามีอยู่4ชิ้นแล้ว แต่ชิ้นสุดท้ายอยู่กับลาปาสและลาปาสจะฟื้นคืนชีพในอีกประมาณ 80 ปีนับจากนี้ เรื่องการรวบรวมสมบัติลับให้เป็นหน้าที่ของข้า เจ้าอย่าได้ทำอะไรโดยพละการโดยเด็ดขาด ออสเตดบอกเช่นนั้น ต่อให้ลูเดียสอยากจะทำ ลูเดียสก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสมบัติลับพวกนั้นมันอยู่ที่ไหน ลูเดียสจำได้ลางๆจากในบันทึกว่าพวกมันอยู่กับ5ขุนพลมังกร แต่คนที่ลูเดียสรู้ที่อยู่ก็มีแค่เพอร์กิอุสคนเดียว เฮ้ แต่เดี๋ยวก่อนนะถ้างั้นราชามังกรคลั่งคาออสที่ตายไปแล้ว แบบนี้ก็แย่น่ะสิ ผมได้ยินมาว่าท่านราชามังกรคลั่งคาออสตายไปแล้ว แบบนี้จะไม่เป็นไรละครับ ลูเดียสกล่าวถาม ออสเตดจึงบอกว่าส่วนของคาออสข้าได้รวบรวมมาเรียบร้อยแล้ว อ๋อ เตรียมการไว้ล่วงหน้าแล้วนี่เอง แต่ว่าการที่เราคิดจะเปลี่ยนแปลงอนาคต มันก็อาจจะอยู่ในความคาดหมายของเทพมนุษย์ก็ได้นะครับ มันมีความเป็นไปได้ไม่ใช่เหรอครับ ที่เรายิ่งดิ้นรนก็ยิ่งขุดหลุมฝังตัวเองนะครับ ลูเดียสกล่าวถามเช่นนั้น ออสเตดจึงบอกว่าไม่มีทาง ออสเตดรีบปฏิเสธทันควัน เขาพูดต่อว่า แม้ว่ามันจะมีพลังมองเห็นอนาคตที่แข็งแกร่ง และมีความเป็นไปได้สูงว่ามันจะมีคุณสมบัติพิเศษที่ทำให้สิ่งมีชีวิตในโลกนี้ เชื่อใจมันโดยไม่มีเงื่อนไข แต่เพราะแบบนั้นมันจึงไม่ถนัดในการรับมือกับสิ่งที่อยู่นอกเหนือความคาดหมาย ออสเตดกล่าวเช่นนั้น งั้นเหรอ เทพมนุษย์เองก็มีคำสาปหรือพรติดตัวเหมือนกันสินะ แต่เดี๋ยวก่อน เชื่อใจโดยไม่มีเงื่อนไขงั้นเหรอลูเดียสไม่เคยเชื่อใจเจ้านั่นเลยสักนิด อ้อ หรือเพราะคำสาปของออสเตดใช้กับลูเดียสไม่ได้ผลคำสาปหรือพรของเทพมนุษย์ก็เลยใช้กับลูเดียสไม่ได้ผลเหมือนกัน ตอนที่เทพมนุษย์คุยกับลูเดียสมันก็ดูจะมีท่าทีรับมือได้ยากลำบากอยู่เหมือนกัน แต่ผลสุดท้ายลูเดียสก็เผลอเชื่อคำพูดของมันไปไม่น้อยเลย หรือว่าคำสาปของมันไม่ได้ไร้ผลโดยสิ้นเชิงกันนะ เป็นไปได้ไหมว่าในอนาคตลูเดียสอาจจะกลับไปหวาดกลัวออสเตดอีก ไม่สิ ข้อมูลที่ออสเตดพูดมาก็อาจจะไม่ถูกต้องทั้งหมดก็ได้ เรื่องที่ว่าสิ่งมีชีวิตทั้งโลกจะเชื่อใจมันก็อาจจะไม่จริงก็ได้ ถ้าเป็นอย่างนั้นอะไรคือความจริงกันแน่ บางทีเรื่องที่ว่าคำสาปใช้กับลูเดียสไม่ได้ผล มันอาจจะจริงแค่ครึ่งเดียวก็ได้ เมื่อก่อนลูเดียสเองก็กลัวออสเตดจนหัวหด ในทางกลับกันลูเดียสก็เริ่มจะเชื่อใจเทพมนุษย์ขึ้นมาทีละน้อย ช่างมันเถอะ เรื่องนี้มันซับซ้อนเกินไป พักเอาไว้ก่อน ถึงมันจะไม่ถนัดในการอ่านเกมล่วงหน้า แต่เราจะชนะมันได้จริงๆเหรอครับ ลูเดียสกล่าวถาม ออสเตดก็บอกว่าชนะได้ เขาประกาศกร้าวออกมาเช่นนั้น ก่อนจะพูดว่ามันไม่ใช่ผู้ไร้เทียมทาน เหลืออีกแค่ก้าวเดียวเท่านั้น น้ำเสียงนั้นของออสเตดไม่ได้พุ่งตรงมาที่ลูเดียส มันเหมือนกับเขากำลังพึมพำเพื่อตอกย้ำตนเอง ออสเตดมั่นใจว่าจะต้องชนะต่อให้ระหว่างทางจะต้องเสียเปรียบแค่ไหน แต่สุดท้ายเขาจะต้องเป็นผู้ชนะ ลูเดียสสัมผัสได้ถึงความมุ่งมั่นอันแรงกล้านั้น ช่างเป็นผู้นำที่น่าพึ่งพาอะไรอย่างนี้ สำหรับตอนนี้เราจะเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ในอนาคตอันใกล้นี้ก่อน ออสเตดกล่าวเช่นนั้น ลูเดียสจึงถามว่าอนาคตอันใกล้งั้นเหรอครับ ออสเตดก็บอกว่าใช่ เราจะผลักดันให้เจ้าหญิงลำดับที่2แห่งอาณาจักรอาสลา อาเลียวอาเนมอย อาสลา ขึ้นเป็นราชินีแห่งอาสลา ออสเตดกล่าวต่อด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยเช่นนั้น ลูเดียสถึงกับร้องโอ้ออกมา และในบางสถานการณ์ เราจะควบคุมในฐานะหุ่นเชิด ออสเตดบอกเช่นนั้น หุ่นเชิดนั้นช่างเป็นคำที่ฟังดูชั่วร้ายอะไรอย่างนี้ คนอย่างท่านอาเรียวจะยอมให้ท่านควบคุมง่ายๆอย่างนั้นเหรอครับ หุ่นเชิดที่ว่าไม่ได้หมายความว่าจะต้องทำอะไรใหญ่โตขนาดนั้น แค่เพียงสร้างสายสัมพันธ์กับอาณาจักรอัสลาไว้เพื่ออนาคตได้ ก็เพียงพอแล้ว อย่างนี้นี่เอง เพื่ออนาคตที่ว่าก็คงจะหมายถึงแผนการในอีก 100 ปีข้างหน้าสินะ ถ้าเริ่มหว่านพืชไว้ตั้งแต่ตอนนี้อีก 100 ปีข้างหน้ามันก็คงจะงอกออกดอกออกผล ตัวอย่างเช่นการผลักดันให้มีการวิจัย ด้านเวทมนต์อย่างจริงจัง การสั่งสมกำลังทหาร หรือแม้แต่การหว่านเชื้อไฟแห่งความแตกแยกไว้ในอาณาจักรทำแบบนั้นมันจะดีแน่หรอครับ ไม่มีปัญหา เพราะเดิมทีในประวัติศาสตร์ที่ข้ารู้ อาเลียวก็จะได้ขึ้นเป็นราชินีอยู่แล้ว โห ถ้าอย่างนั้นช่วยเล่าประวัติศาสตร์นั้นให้ผมฟังอย่างละเอียดได้ไหมครับ ได้สิ ออสเตดพยักหน้ารับเช่นนั้น และเริ่มบอกเล่าเรื่องราวที่ควรจะเป็น แล้วก็จบตอนที่ 168 part 1ของเรื่องเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพ หากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใด เพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์ติชม แนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย